สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับเช้าวันนี้ทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนา ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มีหลายคนที่รอเงินอยู่ประกันรายได้ข้าวยังไม่ได้เงิน แล้วก็เงิน ส่วนต่างงวดต่างๆปลูกข้าว2ชนิดก็ยังได้เงินไม่ครบนะครับ ตั้งแต่งวด1ถึงงวด8เลยก็ยังได้เงินไม่ครบทุกคน และหลังจากนั้นมา เขามีการหยุดการโอนไว้ก่อนเพราะว่างบประมาณไม่เพียงพอโอน แต่ว่าก็ยังมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมาเรื่อยๆเพื่อคำนวณส่วนต่างว่าใคร ได้ส่วนต่างงวดไหนตามวันระบุวันเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ จะได้เงินเท่าไหร่ยังไงเพื่อคำนวณส่วนต่างประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ได้ประมาณ15 งวดแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะที่21 กุมภาพันธ์ 64พรุ่งนี้22 กุมภาพันธ์เป็นวันจันทร์ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวด16นะครับแต่เงินยังไม่มีเงินยังไม่จ่าย ตอนนี้ถามว่าจะได้เงินหรือยังใกล้หรือยัง นะ ก็จากการติดตาม ตรวจสอบจากแหล่งข่าวต่างๆ ก็ มีข้อมูลดังนี้นะครับ กรณีเงินประกันรายได้ข้าวนะครับจะมีการจ่ายต่อ นะครับแล้วก็ จะจ่ายต่อก็ต่อเมื่อได้ มีการของบประมาณเพิ่มเติม ไปยังรัฐบาลก่อน หน่วยงานที่ทำงาน โครงการประกันรายได้ข้าวนี้ น่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ นะ ก็ จะต้องเสนอเรื่อง เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อของงบประมาณเพิ่มเติม ตอนนี้ข่าว ตรวจสอบข่าว ปรากฏว่า เรื่องประกันรายได้ข้าวนี่ น่าจะผ่านที่ประชุมนบข.ไปแล้วหรือว่า ผ่านที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับ ก็เหลือจะจ่ายได้ก็ต้องนำเข้าที่ประชุมครม.หรือที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีการประชุมกันทุกวันอังคาร เพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ แล้วก็อนุมัติงบประมาณนะครับตอนนี้ ข้อมูลล่าสุดนะครับ จะมีการของงบประมาณเพิ่มเติมอีก ราวๆ 3,800 กว่าล้านนะครับ หรือประมาณ 3.8 พันล้านบาทนะ เมื่อได้รับงบประมาณแล้ว ก็จึงจะได้ดำเนินการจ่ายต่อไปซึ่ง นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นี่ ก็มีการเปิดเผยออกมาทางสื่อว่าจะรีบเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ พี่น้องชาวนาก็รอครับ รอฟังข่าววันอังคารที่จะถึงนี้ครับว่าเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.หรือยัง นะวันอังคารที่จะมาถึงนี้ เมื่อ เรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.หลังจากนั้นไม่นานก็คงจะเริ่มจ่ายเพราะว่าถ้าเข้าครม.เมื่อไหร่ก็คืออนุมัติเมื่อนั้นนะครับตอนนี้ ยังเหลือขั้นตอนเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ครับ เราติดตามข่าวอังคารที่จะถึงนี้นะครับประมาณวันอังคารที่ 23 น่าจะมีข่าวดี คือนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติหลังวันที่ 23 ไปก็ไม่น่าจะนานน่าจะเริ่มจ่าย นะครับ ไทม์ไลน์น่าจะเป็นทำนองนี้ครับ สวัสดีครับ